สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ได้มาทำอาหารทานกันเองในบ้านนะคะ ก็ทำเยอะมากเลย อันนี้เป็นต้มยำหมึกค่ะ นี่ ซดน้ำร้อนๆ อร่อยเลยค่ะ ทำคนละอย่างสองอย่าง เต็มโต๊ะไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ มีทั้งผัดหอยลายนะคะ หอยลายนี่ได้สองจาน ซื้อมาแค่100เดียวเองนะคะ ถูกมาก แล้วก็กุ้ง กุ้งไซส์เล็กนิดนึงนะคะ อันนี้ต้มยำหมึก หมึกซื้อมา100ได้หนึ่งหม้อ แล้วก็กุ้งซื้อมา 1 กิโล 180ได้สองจาน แต่ไซส์เล็กนิดนึงนะคะ ไม่ได้ไซส์ใหญ่ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยอร่อย กินได้ทั้งตัว ถ้าใครแบบขี้เกียจแกะนะคะ อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด ซื้อมาถุงละ10 บาทสองถุง ส่วนกุ้งก็เอามาอบเตาอบเอาค่ะ วันนี้ก็ทำอาหารทานกันในบ้านนะคะ ไม่ได้ออกไปไหนกัน เนื้อสดมากค่ะ กุ้ง หวาน อร่อย อยากให้เพื่อนๆได้ลองทานดู ส่วนหม้อนี้นะคะก็เป็นหอยลาย ผัดหอยลายค่ะ ผัดกันเอง ซื้อมาถุงหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดก็100 เยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ได้หม้อเบ้อเร่อเลย ถ้าหากว่าไปกินที่ร้านนี่คือ จานหนึ่งก็150แล้วมั้งคะ แต่นี่เราทำทานเอง ได้หม้อเบ้อเร่อเลย ทานกันทั้งบ้าน มื้อนี้แบบ อิ่มแบบจุกๆกันไปเลยค่ะ น่าจะทำอาหารทานกัน ปกติก็ซื้อแบบสำเร็จมาทานนะคะ แต่วันนี้เป็นวันหยุดก็เลย ซื้อของมาทำทานกันที่บ้าน ไปทานก่อนแล้วนี่ยังมียำวุ้นเส้นอีกนะคะ <laughs> ของกินเยอะมากเลยมื้อนี้ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามคลิปนี้ด้วยนะคะ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ ให้กับหนิงด้วย แล้วก็สำหรับมื้อนี้ก็ไปแล้วนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ